สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกนะคะ ดิฉันนางสาวอธิพิจิตรพรจีราภักดิ์สมาคมของเราเรียกย่อๆว่า APLITA นะคะ ประชาชนที่กำลังชมการถ่ายทอดสดภาคพิเศษในวันคริสต์มาสนะคะ ในวันที่ 25 ธันวาคม 2566 ดิฉันนะคะในฐานะของนายกสมาคม และทีมคณะผู้บริหารของสมาคม APLITA รวมถึงวันนี้นะคะจะเป็นวันสำคัญในการลงนามนะคะเซ็นความร่วมมือในด้านของการ training แรงงานภาคพิเศษ ระหว่างสมาคม APLITA ของเรา และตัวแทนขององค์กรของประเทศเมียนมานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะเข้าไปพบกับทางตัวจริงนะคะ ที่เป็นตัวแทนของประเทศพม่า นายกอยากจะขออนุญาตแนะนำผู้บริหารของทางประเทศไทยและต่างประเทศก่อนนะคะ ขณะนี้นะคะทางสมาคมได้เตรียมการส่งสัญญาณถ่ายทอดสดทั้งในประเทศ และต่างประเทศไปพร้อมกันทั่วโลกนะคะ นี่เป็นวาระสำคัญในเรื่องของการเซ็นความร่วมมือด้านแรงงานระหว่างประเทศ ทางสมาคม APLITA นะคะ ท่านประธานกรภพคลองจักรภพนะคะ เป็นผู้เขียนยุทธศาสตร์ออกสู่ตลาดโลกนะคะ ยินดีที่จะให้ทางสมาคมนำโดยนะคะ นายกสมาคม APLITA ทำการ PR ในวันสำคัญนี้ออกสู่ตลาดโลกนะคะ แขกของเรานะคะที่อยู่เคียงข้างนายกสมาคมที่เป็นฝ่ายต่างประเทศนะคะ ท่านอาจารย์กฎชกรของเราเฟื่องฟ้านะคะ เป็นฝ่ายต่างประเทศทั้งหมดนะคะ ขออนุญาตทุกท่านต้อนรับตบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ ท่านคะ introduce yourself ให้กับชาวไทยและชาวต่างประเทศด้วยค่ะท่านขอบคุณค่ะ
Good morning, ladies and gentlemen. Today, on the behalf of APLITA Thailand, we would like to welcome all people around the world and would like to thank you all the people who attend for this special ceremony for today. So we would like to give the special today because we are today is Christmas Day as well, and this is a big ceremony for MOU signing from Pius Mitra from Burma.
Yeah.
Yes.
Thank you very much และก็ที่ปรึกษาของทางสมาคมท่านที่สองนะคะท่านอาจารย์เล็กของเรานะคะขออนุญาตท่านแนะนำประชาชนทั้งในและต่างประเทศได้รู้จักเรามากขึ้นด้วยค่ะท่านคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ ขอให้น้องๆนะคะ ที่ยังไม่มีอาชีพ แล้วก็อยากจะเข้ามามีอาชีพ แล้วก็ส่งเสริมอาชีพนะคะ ทางอาจารย์เล็กเนี่ยอยากจะให้มอง APLITA นะคะ เข้ามามีส่วนหนึ่งในหัวใจค่ะ
เยี่ยมมากค่ะและก็สำคัญที่สุดอยากให้ท่านอาจารย์เล็กแนะนำแขกสำคัญที่เป็นว่าที่คณะที่ปรึกษาพิเศษของทางทีมทำงานของสมาคม APLITA ของเราด้วยค่ะเริ่มจากข้างกายของท่านเลยค่ะท่านคะ
ค่ะ ดรกุ้งค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะดร.
ค่ะ ค่ะดรกุ้งนะคะค่ะดรกุ้งนะคะก็จะมาเป็น
กุ้งค่ะ
PR ให้กับทางในส่วนของอาจารย์เล็กแล้วก็ทาง APLITA ด้วยค่ะ
เยี่ยมค่ะปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะและขวามือของนายกสมาคมนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะท่านผู้อำนวยการณัชชานนทเสนค่ะท่านคะทักทายประชาชนของเราทั้งในประเทศและต่างประเทศและกล่าวต้อนรับประชาชนชาวเมียนมาด้วยค่ะท่านคะเชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวณัชชา นุเสนค่ะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะมีความยินดีอย่างมากนะคะที่ ต่างประเทศประเทศเมียนมานะคะได้มาเซ็นสัญญา MOU กับสมาคม APLITA แล้วก็ในเรื่องของการศึกษาแล้วก็การส่งออกสินค้าขอบคุณมากค่ะ
เยี่ยมมากค่ะท่านอาจารย์นะคะขออนุญาตแนะนำแขกจากทางฝั่งของเมียนมาของเราค่ะว่าแขกสำคัญของเราที่จะมาเซ็นความร่วมมือกับเราซึ่งเป็นบริษัท training อันดับหนึ่งของเมียนมาเราอยากจะให้ท่านอาจารย์เล็กนะคะแนะนำแขกสำคัญให้กับสมาคม APLITA โลกของเราด้วยค่ะท่านเชิญค่ะ
ค่ะคุณมาผิวค่ะคุณมาผิวค่ะ
ตบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ Can you speak Thai?
Yes yes yes
Yes, speak Thai in around the world, please. Thank you.
พูดภาษา
พูดภาษาไทยก็ได้
ค่ะเชิญเลยค่ะ
พูดภาษาไทยเลยค่ะ
พูดภาษาไทยเหรอ
Yes,
ใช่
yes ค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาผิวแนะนำตัวเองมาผิว
นี่เป็นมาผิวพิวนิตาเอเจนซี่ที่พม่าครับ ส่ง MOU ส่งให้ทำงาน MOU ส่งให้คนงานประเทศไทยเลยครับ
ค่ะ
ตบมือต้อนรับคุณพิวด้วยค่ะพิวนิตานะคะอีกท่านหนึ่งละค่ะท่าน
ค่ะคุณเอค่ะ
ค่ะตบมือท่านต้อนรับท่านดรเอด้วยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะท่าน
ก็เห็น ทั้งสอง
สาว APLITA
ของอาปิต้าแล้วก็ของมิตาได้ จับ MOU กันเพื่อจะดำเนินการต่อ เพื่อจะทำแรงงานของพม่ามาทำงานประเทศไทยด้วยนะครับ และต่างประเทศด้วยครับขอบคุณครับ
ตบมือขอบคุณท่านด้วยค่ะและนี่คือแขกสำคัญของทางสมาคมของเราและก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก่อนที่จะเป็นเวลาในการลงนามสำคัญนายกสมาคมอยากจะกราบเรียนเชิญท่านประธานกรภพคลองจักรภพนะคะเพื่อที่จะ บรรยายในเรื่องของวัตถุประสงค์นะคะในการความร่วมมือระหว่างประเทศในครั้งนี้ด้วยค่ะกราบเรียนเชิญท่านประธานกรภพกรองจักรภพค่ะตบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ ท่านคะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน ทั้งในประเทศไทยและ ทุกภูมิภาคทั่วโลกนะครับ วันนี้นับเป็นโอกาสดีนะผมขออวยพร ให้ ทุกท่านโชคดีปีใหม่และมี ความสุขกายสุขใจตลอดไปนะครับ สำหรับโครงการของสมาคมนะเนื่องจาก สมาคมเราได้ มี แบบแผนในการดำเนินงานเป็นโครงการนะโดย เราได้ออกแบบเป็นโครงการใหญ่อยู่3โครงการ โครงการแรกก็คือโครงการความร่วมมือทางการค้า
ครับครับว่าไงครับ
และการขนส่งระหว่างประเทศนะและก็โครงการที่2ก็คือโครงการความร่วมมือทางวิชาการ
ครับครับได้เลยครับเข้าไป
เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะ โครงการที่2เนี่ย กำเนิดขึ้นเพื่อพัฒนาบุคลากร รองรับโครงการความร่วมมือทางการค้าและการขนส่งระหว่างประเทศนะ แล้วก็โครงการต่อเนื่องในอนาคตนะที่เราได้ มี แนวทางที่จะดำเนินการก็คือ โครงการ ความร่วมมือทางการเงินเพื่อการลงทุนนะเพื่อให้นำไปสู่ภาคปฏิบัติ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ของ ภูมิภาคและของโลกในอนาคตต่อไปนะ ทุกโครงการที่เราดำเนินงานนะเป็นไปเพื่อ ประโยชน์สุขของมนุษยชาติโดยส่วนรวมนะแล้วก็ อย่างประเทศพม่านะถือว่าประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงที่เคยเป็นหนึ่งเดียวกับเรามาอย่างยาวนานนะแม้บางช่วงเวลาในประวัติศาสตร์อาจจะมีการแตกแยกกันด้วยเงื่อนไขต่างๆนะแต่ว่าในความเป็นพี่น้องในส่วนของภาคประชาชนเราถือว่า ประเทศพม่าและประชาชนพม่ามีส่วนอย่างสำคัญยิ่งในการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะอย่างที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนะ ไม่ว่าจะเป็นภาคแรงงานหรือว่าการค้าตามแนวชายแดนต่างๆแม้แต่เรื่องพลังงานนะเราก็มีความผูกพัน กันอย่างแนบแน่นทีเดียวนะแล้วก็โดยเฉพาะด้านแรงงานนะแรงงานสำคัญที่เป็นฐานทางด้านกำลังของประเทศไทยในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพม่านะซึ่งถือว่า ความผูกพันระหว่างเรากับพม่านะมี ในทุกมิตินะฮะและก็สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้นะครับเราคิด เพื่อสร้างให้ระบบ ความร่วมมือในทุกทิศทางนะของภูมิภาคอาเซียนนะโดยเฉพาะเราเริ่มต้นจากประเทศที่อยู่ใกล้ชิดเราที่สุดอย่างพม่ากัมพูชาอะไรแบบนี้นะแต่สำหรับพม่านะถือว่าเป็นประเทศที่ได้ ทำความร่วมมือในทุกทาง ในทุกทิศทางกับประเทศไทยมากที่สุดนะ ผมคิดว่าความร่วมมือกันระหว่าง ถือว่าเป็นภาคประชาสังคมนะในส่วนของภาคประชาชนหรือว่าภาครัฐเราเป็นแกนกลางนะความร่วมมือในครั้งนี้นะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะเป็นนิมิตใหม่นะ เป็น ถือว่าเป็นการก้าวย่างสู่ศตวรรษใหม่นะของ มวลมนุษยชาตินะแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ในการสร้างความสัมพันธไมตรีที่แนบแน่นยิ่งขึ้นนะเพื่อนำไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวของมนุษยชาตินะในอนาคตต่อไปนะ วันนี้ขอให้ทุกท่านประสบ ความสุขความเจริญและโชคดีโดยทั่วกันนะครับ
ตบมือขอบคุณท่านประธานทองพบทองจักรภพของเราด้วยนะคะ และนี่คือ สัญญานะคะ สัญญาในเรื่องของที่มาการเซ็นความร่วมมือออกสู่ตลาดโลกในวันนี้นะคะ ดิฉันนะคะ นางสาวอธิพิชกิจพรจิรพักษ์ในฐานะตัวแทนขององค์กรของสมาคม APLITA ของเรา และก็ตัวแทนของเพียวมิตานะคะ ท่านประธานให้เวลาลงนามได้เลยณบัดนี้ไหมคะ ลงนามได้เลยณบัดนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะค่ะ
เส้นตรงไหน
Sign contract testimony เพียวมิตา yes yes yes
ตัววันที่ลงศพ
เรียบร้อยนะคะ Stand up please. Shake hand please. Shake hand please. Shake hand. โอเคค่ะ
ชัย
โย
โย ชัยโย ชัยโย
ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามของสมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ และก็ดิฉันนางสาวอธิพิษกิจพรจีราภักดิ์ค่ะท่านอาจารย์จิ๋วคะ
Okay, we would like to thank you for all the audience, all the people around the world, especially for from Burma. We would like to thank you very much for today, and we are very successful for our MOU for today, for sure. Thank you.
ค่ะและคณะของผู้บริหารของสมาคม APLITA ทุกท่านนะคะ รวมทุกภูมิภาคของประเทศไทย รวมถึงทั่วโลกในวันนี้นะคะ ร่วมแสดงความยินดีไปกับการทำงานชิ้นสำคัญ และเป็นการ MOU ร่วมกันระหว่างประเทศ เรานะคะสมาคม APLITA ยินดีต้อนรับเมียนมาเข้าสู่ในอ้อมกอดของสมาคม APLITA ขอทุกท่านตบมือต้อนรับอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ
สวัสดีค่
ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะค่ะ
บ๊ายบาย